ดูเครื่องมือครับเครื่องมือบชส อะไรไม่รู้ ภายในบชส สามหนึ่งห้าโอ้โหสุดยอดมากครับ ใช้ เป็นแบบที่นั่ง หันหน้าเข้าหากันนะครับ โอ้โห อันนี้ก็คือบชส สี่เจ็ดห้านะครับ ใช้สีเขียวและสตอไม้ทั้งคู่เลยนะครับ ก็เหมือนก็เหมือนคันเดิมนะครับ ทางลงนะครับ สีเขียวและสตอไม้ทั้งคู่ครับ เนี่ยจะระบบฮะจะระบบห้ามล้อ ลมอัดและมีลมดูไหลผ่านนะครับเนี่ย